ถล่มได้ยังไง ถ้าสร้างตามกฎกระทรวงแผ่นดินไหว จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน แล้วทำให้อาคารที่กำลังก่อสร้างหลังหนึ่งถล่มลงมาแบบราบคาบนั้น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อมรพิมานมาศ นายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย และนักวิจัยสกสว ตั้งข้อสังเกตถึงจุดเริ่มต้นของการถล่มว่าจากภาพวิดีโอมีจุดพังทลายที่สำคัญ สาม จุดได้แก่ หนึ่ง เสาชลูดชั้นล่างหักที่บริเวณกลางเสา สอง รอยต่อระหว่างพื้นไร้คานกับเสาชั้นบนเฉือนขาดในแนวดิ่ง สาม การพังที่เกิดจากปล่องลิฟต์ โดยในขณะนี้ยังไม่สรุปว่าจุดเริ่มต้นการถล่มเกิดที่จุดใด แต่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากจุดใดก่อน ก็สามารถทำให้อาคารถล่มราบคาบลงมาเป็นทอดๆได้ ซึ่งในทางวิศวกรรมเรียกว่า Pancake collapse อย่างไรก็ตาม ปัจจัยหนึ่งที่อาจเป็นสาเหตุการถล่มได้คือการสั่นพ้องหรือ resonance ระหว่างชั้นดินอ่อนกับอาคารสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผ่นดินไหวระยะไกลจากเมียนมา เมื่อคลื่นแผ่นดินไหวเดินทางมาถึงชั้นดินอ่อนกรุงเทพจะเป็นแผ่นดินไหวแบบคาบยาวหรือ long period ซึ่งจะกระตุ้นอาคารสูงได้ เนื่องจากมีคาบยาวที่ตรงกันระหว่างอาคารกับชั้นดินอ่อน ทั้งนี้อาจมีปัจจัยอื่นที่ต้องพิจารณาด้วย เช่น ตัวปั้นจั่นที่ติดตั้งในปล่องลิฟต์มีการสะบัดตัวและส่งผลกระทบต่อโครงสร้างอย่างไรนั้นยังต้องพิสูจน์ต่อไป อย่างไรก็ดีตามกฎกระทรวงแผ่นดินไหวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาคารหลังนี้ควรต้องออกแบบให้ต้านแผ่นดินไหวในระดับที่ไม่ควรถล่มแบบนี้ จึงต้องไปตรวจสอบแบบและการก่อสร้างด้วย อีกประเด็นสำคัญที่ตัดทิ้งไม่ได้คือ คุณภาพวัสดุก่อสร้าง เช่น คอนกรีตและเหล็กเสริม มีกำลังรับน้ำหนักเพียงใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล็กเส้นที่นำมาใช้ได้มาตรฐานและมีความเหนียวเพียงพอหรือไม่ จึงจำเป็นต้องตรวจสอบทุกปัจจัยก่อนจะสรุปสาเหตุที่แท้จริงได้